ขายของออนไลน์ยิงโฆษณา ยอดขาย สิบ ล้านภายใน สอง ปี ต้องทำยังไง ต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพูดเรื่องการขายของออนไลน์ตามความจริงๆอ่ะ ตั้งแต่วันที่เริ่มขาย นับยอดเริ่มขายจนถึงหนึ่งล้านนะ ผมใช้เวลาประมาณ ห้า เดือน เออ คือแบบผมขายของออนไลน์ในเดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสอง เออ ก็ ล้านแรกอะมา ห้า เดือน ห้าเดือน คือไม่ได้ไม่ได้ได้เดือนละล้านนะ หมายถึงตั้งแต่ณวันแรกจนถึง วันนั้นนะ ประมาณห้าเดือนโดยประมาณห้าเดือนห้าสามสิบห้าก็ประมาณร้อยกว่าวันร้อยกว่าวันได้ยอดขายล้านหนึ่งเออก็จะพูดอย่างนี้เอาพูดเป็นวิวัฒนาการก่อน วิวัฒนาการก็คือไอ้เหี้ยมันเหมือนเป็นไดโนเสาร์นะพัฒนาการ ไอ้เหี้ยเหมือนเด็กเด็กอ่ะ ก็คือเดือนแรกเดือนแรกเริ่มขายอ่ะขายได้เจ็ดพันขายได้เจ็ดพันขายเดือนกุมภาได้เจ็ดพันแล้วก็เมษา เมษาได้เท่าไหร่นะ เอ้ยมีนาได้เจ็ดหมื่นเมษาได้สองแสนกูพูดหลายคลิปมากเลยอันนี้พูดให้ฟังเมษาสองแสนพฤษภาสองแสนเนี่ยครับ คือตั้งแต่กุมภาถึงไอ้ พฤษภามิถุนาเนี่ยผมขายของประมาณสามอย่างเออ สามอย่างคล้ายๆกันสามรุ่นมันเป็นอย่างเดียวกันแต่มันเป็นมันมีสามรุ่นเลย หลังจากนั้นอ่ะเดือนน่าจะเดือนกรกฎาเอ้ยเดือนมิถุนากรกฎาผมก็เริ่มหาของใหม่อีกมาขายหนึ่งอีกอันหนึ่งเออก็เริ่มก็เริ่มดี ก็เริ่มโอเคเว้ยก็เริ่มโอเค พอมาเดือนเดือนไหนวะ ปลายเดือนกรกฎา ผมเริ่มจ้างแอดมินเออตอนนั้นตอนนั้นมีขายของตามพี่ที่รู้จัก เออพี่รู้จักเขาขายเนี่ยกูลองเอามาขายมั่งโอ้ยแม่งปังเว้ยเฮ้ยปรากฏว่าปังปังถึงขนาด ไอ้ของอันนั้นอะปังถึงขนาดไหนปังถึงขนาดคิดที่จะจ้างรถ จ้างรถเที่ยวละสามพันขนของจากโรงงานมาที่บ้านผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นก็ซื้อใน Shopee มาขายแล้วมันแบบมันไม่ค่อยคุ้ม คิดว่าจ้างมันจะคุ้มกว่าของมันค่อนข้างมีน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยเออ จ้างรถเที่ยวละสามพันคำนวณแล้วว่ามันจะขนทีสี่หมื่นนะคุ้ม เนี่ยคือของของแค่ชนิดเดียวสี่หมื่นขนมาตอนนั้นวาดวางแผนเรียบร้อยแล้วกำลังจะขนมาเว้ย และตอนปลายเดือนกรกฎาเว้ยปลายเดือนกรกฎา บางคนบอกว่าไอ้เหี้ยมึงมาพูดอะไรมึง เวลาคุณจะนะนะคุณต้องดูว่า คลิปเนี้ยเป็นคลิปสำหรับ สำหรับอะไรวะสำหรับเป็นกำลังใจให้คนที่แบบว่าไอ้เหี้ยกูขายของไม่ได้สักทีเออกูก็แม่งกว่าจะได้กูกว่าจะทุกวันเนี้ยมันไม่ได้ ถามว่ามันง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่ายแต่แต่มันยากไหมมันก็ไม่ได้ยากเออแล้วตกลงมันง่ายหรือมันยากเอามามามาต่อมาต่อ เนี่ยคือบทบทเรียนแรก ไม่บทเรียนแรกจริงๆอ่ะมัน มันประมาณปลายเดือนปลายเดือนมีนาเออบทเรียนแรกจริงๆอ่ะ คือตอนนั้นเพิ่งเพิ่งขายของเว้ยขายของกำลังไปได้ดีเลย อยู่ดีๆแม่งตอนนั้นโควิดมาไอชิบหายโควิดมาแม่งจะปิดชายแดนพอจะปิดชายแดนปุ๊บแม่งพม่าหนีกลับบ้านเออพม่าหนีกลับบ้านแล้วร้านที่ผมขายอ่ะมันอยู่เชียงรายร้านที่ผมรับมาอยู่เชียงรายร้านแม่งปิดไม่มีกำหนดไอชิบหาย ร้านปิดไม่มีกำหนดคือของปกติผมจะแรกๆอะผมสต็อกแค่ห้าร้อยบาทเออ ใครที่บอกว่าต้องต้องมีทงมีทุนเยอะปัญญาอ่อนกูสต็อกแค่ห้าร้อยบาทแล้วก็เพิ่มเป็นพันห้าสองพันสี่พันห้าเออแล้วก็มันมีอยู่ช่วงสต็อกสี่พันห้า สี่พันห้าก็ของประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณสี่สิบชิ้น ใช่ไหมใช่ใช่สามสิบสี่สิบชิ้นอะไรประมาณเนี้ยชิ้นละไม่ถึงร้อย ชิ้นละร้อยประมาณชิ้นละร้อยตอนนั้น ก็มีประมาณนั่นแหละประมาณสี่สิบห้าสิบชิ้นนะสี่พันห้า ก็สต็อกมาเว้ย เอ้ยสี่พันห้ารู้สึกว่า ห้าสิบชิ้นห้าสิบชิ้นสต็อก สี่สิบห้าสิบชิ้นประมาณนั้นแหละเออ ก็สต็อกมาเว้ยแล้วก็ ตัดสินใจ ไอ้แค่แม่งมันมันมันเริ่มขายดีเว้ยมันเริ่มขายดีคือตอนแรกก็สต็อกทีละสิบชิ้น สิบชิ้นหมดเอาใหม่หมดเอาใหม่เพราะว่ามันขายแรกๆมันขายได้วันละร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยมันก็โอเคแล้วเออ วันละร้อยสองร้อยมันก็โอเค คิดดูดิขายวันละร้อยมันก็ดีใจแล้วแรกๆอ่ะมาหัดขายของแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นอะไรที่แบบดีใจมากมากเลยนะเออว่าแบบ มาขายของแล้วมันเออ มันแบบ มันขายได้อ่ะเออถ้ามันขายได้อ่ะก็อยากอยากขายมันดีใจมันเป็นกำลังใจให้อ๋อเออ ก็ตอนแรกก็สต็อกทีละพันกว่าแล้วก็เพิ่มมาเป็นสี่พันห้าเอ้ยเอ้ยมันก็เริ่มขายได้เว้ยอันนี้ตัดตัดสินใจเว้ยสต็อกสต็อกทีแม่งสองพันอันเลยไม่ได้สองพันอันสองหมื่น สองร้อยอัน เฮ้ยรถจะมาขนส่ง รถจะมาปะวะเขาจะมาทับกูปะวะเดี๋ยวกูจับหมาก่อน นี่ปลายทางปะวะมีดิ มีดิ มีปลายทางเดี๋ยวกูไปจ่ายตังก่อน เดี๋ยวไปจ่ายตังก่อน อ่ะมาต่อกันนะครับแม่งจ่ายตังมา Lazada เนี่ย ก็คือ ตอนผมก็เอ้ยตัดสินใจสต็อกแม่งสองร้อยเลยจะได้แบบไม่ต้องสั่งเยอะ ก็สต็อกสองร้อยชิ้นก็ประมาณหมื่นกว่าเออหมื่นหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นการสต็อกที่แบบว่าตอนนั้นตังก็ไม่ค่อยมีเอาจริงๆเอาจริงๆอะตอนนั้นก็เพิ่ง เพิ่งมาขายของออนไลน์เออเพิ่งมาขายของออนไลน์แล้วตังก็ไม่ค่อยมีเออ คือตังตังนะมีแต่ตังแบบว่าที่มันเข้ามาทุกเดือนทุกเดือนไม่มีมันก็มีตังเก็บที่แม่ง ติดลบมาพูดง่ายๆใช้ชีวิตติดลบมาหลายเดือนนะเออใช้ชีวิตติดลบมาหลายเดือนแล้วแบบเออเออมัน มันขายของออนไลน์มันได้ มันมันบรรเทามันบรรเทาบรรเทาหนี้บรรเทาหนี้จากเงินเก็บเออ แล้วมันเป็นนะตะเจียวมานี่แล้ว มันไปบรรเทาหนี้จากเงินเก็บ พอมันไปบรรเทาหนี้กับเงินเก็บเออมันก็ยังดีกว่าไม่มีไงดีกว่ายอดเป็นศูนย์เออมันก็โอเคอยู่ คือจริงๆอะผมก็ไม่ได้จะเริ่มขายของออนไลน์หรอกนะ ผมจะขายคอร์สเออกูบอกตามตรงเลยผมจะขายคอร์ส ผมจะขายคอร์สว่าผมคิดเนี่ยตอนนั้นน่ะมีความคิดเลยว่าแบบไอ้แย่แม่งขายคอร์สกะขายใครมาแรกๆอ่ะไม่มีใครทันหรอกตอนนั้นพูดจริงๆนะแต่ไม่มีคนสมัครคอร์สสองเก้าเก้าใครจะสมัครครับ เชื่อป่ะตอนนั้นไม่มีคนสมัครเลย คอร์สสองเก้าเก้าใครจะสมัครครับผมผมก็แนะนำตัวอย่างนี้สวัสดีครับผมมาขายของออนไลน์ครับผมยังไม่เป็นอะไรเลยครับไม่มีเหี้ยอะไรมากเลยครับแต่เราจะมาโตกันด้วยนะครับใครสนใจลงคอร์สสองเก้าเก้า ตอนนั้นไม่มีคนไม่มีคนมาสมัครเพราะว่าเพราะว่าไม่รู้จะจะจ่ายมาทำไมเนาะไอ้บ้านี่ เออ แต่พอขายได้สักพักสักพักสักพักนึงเออ ก็เออแม่งคือผมก็ ขายขายไปด้วยแล้วก็อัพคลิปไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยขายไปได้สักพักนึงเออแม่งยอดขายเริ่มมาเว้ยคนเขาเห็นเริ่มเห็นว่ากูขายได้เว้ยเออกูขึ้นค่าคอร์สเป็นแปดแปดแปด ก็มีค่าคอร์ส คนที่ลงแปดแปดแปดก็มีอยู่เออใครทันคอร์สแปดแปดแปดมั่ง มาคอมเมนต์ดิไอ้พวก วี ไอ พี แปดแปดแปด ก็ ก็ ก็สอนแปดแปดแปดเออแล้วมีคนยังมีคนถามหาสองเก้าเก้ายังมีอยู่ไหมครับไอสัตว์แม่งกูรายได้เพิ่มกูอัพค่าตัวเพิ่มเว้ย เนี่ยคือจุดเริ่มต้นของผมมันไม่ใช่การขายของเว้ย แต่เป็นการเขาเรียกว่าอะไรวะ ขายคอร์ส แต่มันแต่มันขายของมันเป็นผลกำไรไงคือบางคนนะไปโฟกัสที่การขายของเว้ยไปโฟกัสที่การขายของว่ากูจะต้องยอดเท่านั้นเท่านี้เห็นปะไปโฟกัสแค่ยอดแต่ผมโฟกัสที่ knowledge ผมโฟกัสที่ knowledge โฟกัสที่ความรู้เพราะว่าอะไรกูจะได้เอามาขายคอร์สไงเออพอเราโฟกัสที่ knowledge ปุ๊บไม่ได้โฟกัสที่ยอดคือแบบ ขอให้แม่งขายขายได้อะเออจะได้มีเรื่องมาพูดใน channel จะได้ขายคอร์สเออแต่กลับกับว่ามันเป็นผลดีเว้ยอันนี้เป็นเคล็ดลับนะใครที่โฟกัสยอดขายอะคุณลองโฟกัสที่เต้าเจี้ยวมาเนี่ย คุณลองโฟกัสที่ความรู้เออดูหมากูมั่ง เนี่ยดูชุดสวยด้วย คุณลองโฟกัสที่ความรู้เออ คุณลองโฟกัสที่ความรู้แทนยอดขายหาความรู้เพิ่มหรืออะไรเพิ่มอ่ะคือผมไม่ได้แบบต้องกำหนดนะว่าแบบกูจะต้องยอดได้เท่านี้เดือนนี้กูจะต้องยอดได้เท่าเหมือนกูไม่สนใจอ่ะเพราะว่ากูจะขายคอร์สแต่การที่เราจะขายคอร์สได้เราต้องมีเรื่องมาเล่าใน channel เว้ย พอเต้าเจี้ยวมานี่เร็วเต้าเจี้ยวมานี่ เต้าเจี้ยวมานี่แล้ว เออ เราต้องมีเรื่องมาเล่าใน channel เว้ยพอเรามีเรื่องเล่าใน channel เราก็ต้องหาความรู้เออผมก็หาความรู้เอาเรื่องมาเล่าใน channel ก็ปรากฏว่าความรู้นั้นกลับเป็นมันเป็นตัวผลักดันยอดขายให้มันสูงเว้ยเออเนี่ยอันนี้คือเคล็ดลับในการยอดขายนะ ก็กดจับเต้าเจี้ยวมาเนี่ยแล้ว กดจับกูไปไหนไว้นะกดจับ มันไปติด โอ บี เลยเดี๋ยวไปดูมันก่อนนะ กดจับมาเนี่ยแล้ว เอ้า มันไปติดโลมเหรอนะ กดจับ มาแล้ว เขามาปลูกต้นไม้กดจับแล้ว แล้วก็จับ เนี่ย หลายคนถามเนี่ยอันนี้เป็นคำถามเนี่ย กดตะเจียวมานี่แล้ว เนี่ยเนี่ยต้องมุมต้องต้องเล่นแสง หลายคนถามว่า เพิ่มเพิ่มยอดขายยังไงสเกลยังไงเอาจริงๆอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าผมสเกลยังไงสเกลความรู้ดีกว่าเออสเกลความรู้ยิ่งเรามีความรู้ว่าเดี๋ยวยอดขายมันก็เพิ่มขึ้นเองเออตะเจียวมานี่แล้ว มานี่มานี่มานี่ ยิ่งเรามีความรู้ว่าเดี๋ยวยอดขายมันก็เพิ่มขึ้นเองเว้ยเออ อันนี้เป็นเรื่องจริงเออผมผมก็ต้องเพิ่งรู้เนี่ยเออแม่งกูตอนนั้นกูไม่ไม่ได้ scale ad นี่หว่ากูสเกลความรู้แล้วมันก็ แล้วมันก็จะ scale ad ตามมาเออแต่บางคน scale ad อย่างเดียวเจ๊ง การที่คุณบวกเงินเข้าไปอ่ะ มันไม่ทำให้คุณรวยเออคือมันทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นแต่มันก็เพิ่มวันนี้พรุ่งนี้อาจจะลดลดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดคุณอัดความรู้เข้าไปเพิ่มอ่ะเออมันจะเห็นอะไรมากขึ้นเออ เอามาต่อมาต่อตอนแรกเนี่ยก็ก็ขายขายของตามตามพี่เขาไว้เออ ก็ทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่แต่เหลือยิงแอดแค่วันละสามสิบ ก็ขายขายขายมาขาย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  พอมาเริ่มเดือนกันยาเดือนกันยาปีที่แล้วนะเดือนกันยาปีที่แล้วก็ขาย เริ่มหาของมาขายบอกได้เลยตอนนั้นเป็นแฟชั่นชิ้นแรกที่ขายคือกระเป๋ากระเป๋าหนังเออพูดได้เลยกระเป๋าหนัง กระเป๋าหนังตอนนั้นโอ้โหขาย ปรากฏกระเป๋าหนังได้ไอเดียมาจากไหนเหรอ ผมตอนนั้นน่ะมันมีแอปเขาเรียกว่าแอปชื่ออะไรวะ Big Spy ป่ะวะ Big Spy ประมาณว่า เนี่ยผมเคยโพสต์ไปหลายคลิปแล้ว เคยโพสต์ไปหลายคลิปแล้วว่า Big Spy มันนั้นแต่มันเสียเสียตังค์ มันเสียตังค์ตั้งเท่าไหร่วะสองพันกว่า ตั้งสองพันกว่าต่อเดือนแต่มันมีทดลองใช้หนึ่งหนึ่งดอลเออแต่ตอนนั้นนะผมจ่ายไปเดือนหนึ่งสองพันกว่าแต่มันเป็นเงินอะไรที่คุ้มมากเลยนะเนี่ยคน สาเหตุที่คนส่วนใหญ่ สาเหตุที่คนส่วนใหญ่อะ คนส่วนใหญ่ ไปไม่ถึงฝันเพราะว่า ชอบอะไรที่แบบว่าเป็นตัวเลข แบบว่าเนี่ยคอร์สอันนี้นะไอคนสอนแม่งมันสอนได้ห้าล้านคนสอนมันแบบ มันมันสอนคนนี้และคนนี้ได้ยอดเจ็ดล้านเนี่ยคุณไปโฟกัสแต่อย่างนั้น แต่ Big Spy เหรอมันเป็นโปรแกรมผมลงทุนกับ knowledge ลงทุนกับความรู้มันเป็นโปรแกรมที่ว่าแม่งตอนเนี้ย อะไร ad อะไรที่ดังๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย ผมก็สองพันเจ็ด ตอนนั้นก็ ก็ก็พอมีตังค์อยู่บ้างแล้วเออก็ลองลองมาดูเว้ยก็มานั่งนั่ง research สินค้า ก็ได้สินค้ามาหลายอย่างเออเอามาขายก็ขายจนทุกวันนี้อยู่หลายอย่างอยู่นะเออไอในโปรแกรม Big Spy อ่ะอย่างเช่น เดี๋ยวจะไปไปไปพูดไปพูดในห้องกูก็ไม่ได้ทำคลิปสักทีไอไอไอดีวายแม่งก็ด่ากูแล้วไอตอนนี้ไอคนที่ตัวจับโอ้โหแม่งหมากูติดลม ก็จับมาเนี่ย โอ้มึงเป็นหมาสิบเป็นหมามาสิบห้าปีขึ้นเนินแค่นี้ไม่ได้ขึ้นได้เปล่ากว่าจับ อ๋อหมาตกเขียว กดจับมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะแบบเหมือนเหมือนมาเนี่ยแล้ว มา เอา เร็ว โอ้ เป็นหมามาสิบห้าปีขึ้นเนินไม่ได้โอ้โห มา อ่ะมาต่อ เป็น มาต่อมาต่อ ให้มันเดินให้มันเดินเป็นเบาหวาน ให้มันเดินไปมากกว่าจับ ได้แต่ คือส่องหมาแล้วมันมันมืดแล้วไงเออ มันมืดเอ้ยยังเห็นว่ายังเห็นว่าโอ้หมาวิ่งอาการดีขึ้นนะเนี่ย ตอนแรกเลยแย่ เป็นไงเป็นไงหมา power เออดูหมานะดูคนแม่งเบื่อ วันนี้ไม่ได้เอา GoPro มาถ่าย GoPro อัพคลิปอยู่อัพไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีนะ ก็คือเนี่ย แล้วมันจะมาทำไมวะกว่าจับมาแล้วต้องต้องมันมันตามองไม่เห็นแล้วกว่าจับอะ ต้องใช้เสียงตามันแก่แล้วอะสิบห้าปีแล้วเออแต่ยังดีแค่นั้นเดินป่อเลยเนี่ย อ่ะมาต่อมาต่อ ตอนนั้นก็ขายกระเป๋าไว้ขายกระเป๋า ไอ้กระเป๋านั่นก็เอามาจากไอ้บิ๊กสปายลงทุนสามพัน เนี่ยผมผมบอกเลยเลยว่าผมจะไม่ใช่พวกที่ลงคอร์สแต่ผมจะลงประมาณลงมีเครื่องมือเครื่องมืออะไรใหม่ๆก็จะซื้อเล่นนะอย่างบิ๊กสปายเนี่ยนะ ใต้คลิปไปซื้อเอาก็ได้เออแต่แม่งมันมันแพงเดือนละสามพัน มันไม่การันตีที่อะไรทั้งสิ้นนะเออก็เอามาเอามา research เอามาหาความรู้ไง เอามาหาความรู้ก็ได้ได้ item มาอันนึงที่บอกได้เป็นกระเป๋าอันอื่นก็ยังบอกไม่ได้เพราะว่าแม่งยังขายอยู่เดี๋ยวมึงขายตามกู เป็นกระเป๋าเออได้กระเป๋ามา ได้กระเป๋ามาขาย ปรากฏว่าแม่งกระเป๋าแม่งขายดีเว้ย เหตุผลที่กระเป๋าขายดีไม่ใช่ว่าผมไม่ได้เล่น keyword กระเป๋า ผมไปเล่น keyword อย่างอื่น เออเล่น keyword อย่างอื่นผมบอกบอกไว้ใน Immortal เออรู้สึกว่าผมบอกไว้ใน Immortal นะ Immortal ก็น่าจะรู้เอออันนี้อันนี้อันนี้มันเป็นเคล็ดลับเคล็ดลับมันเป็นมันไม่เป็นเคล็ดลับหรอกมันเป็นแค่นิดเดียวนิดเดียวผมเคยพูดไปแล้วแหละคือผมพูดทุกอย่างใน Immortal ผมพูดไปอยู่แล้วแหละแต่ผมไม่ได้เจาะจงไง แต่ Immortal แบบมึงจ่ายตังค์แล้วกูไม่ต้องคิดนะมึงกูบอกให้เลยอะไรประมาณเนี้ย มันมีเคล็ดลับอยู่นิดเดียวขายกระเป๋าคนอื่นเล่น key กระเป๋าแม่งคู่แข่งเยอะแต่เรามาเล่นอีก key นึงเนี่ยโอ้โห ของ ของแบบขายดิบขายดีค่าแชทแม่งหลักหน่วยอะเออสุดยอดมากเลย มัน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 ช่วยได้จริงเออแต่ปีนี้ปีนี้ไม่ขายเพราะว่ามันเหลือแค่สองสีเออ มันเหลือแค่สองสีแล้วก็ไม่น่าจะทันแล้วแหละตอนนี้มันก็ใกล้ปลายเดือนแล้ว เออ คีก็ก็ต้องรอมามันมัน กูว่าพวกมึงเอาไปขายแน่เลยกระเป๋ามันหมดนะเออ เคยเอามาพูดใน เอามาพูดในไอ้กระเป๋าอะเอามาพูดในอันนั้นน่ะ ใน ดี วาย แล้ว ดี วาย มันเห็นแล้วแหละว่ากระเป๋าเป็นอะไรแต่ไอ้ค่าแอดถูกอะ ดี วาย ก็เห็นเป้าก็ไม่รู้ น่าจะเห็นไปแป๊บนึงแล้วก็ปิดไปแล้วเออเดี๋ยวแค่ Immortal เนี่ย มัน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 บดเนี่ยเนี่ยกูก็เลยไม่ค่อยอยากจะบอกไงว่ากูขายอะไรเพราะว่าหนึ่ง โดนตัดราคาเออหนึ่งโดนตัดราคาสองแม่งแย่งกูขายหมด กระเป๋าหมดปีนี้ก็ไม่ได้ขายเนี่ยกระเป๋าเนี่ยนะ เริ่มขายเดือนกันยาปีที่แล้วรู้สึกว่าโอ้โหปังมากเลย ปังมากเลย ปัง สาเหตุที่ปังไม่ได้ขายกระเป๋าแต่ขายแต่มันเป็นวิธีการขายกระเป๋าเว้ยเออเป็นวิธีการขายกระเป๋าเดี๋ยวจะมาพูดสรุปใน ดี วาย แล้วกันเอ้ยไม่เอาไอ้เหี้ยอ่ะ ดี วาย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  ดูได้ถึงสิ้นปีนี้เออแล้วก็เปิดเอลเมทัลสรุปว่าแบบการเขียนคอนเทนต์การคิดคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันขายดีเพราะว่าไม่ได้กระเป๋าเว้ยแต่มันเป็นเพราะอย่างอื่นเออมันเป็นเพราะอย่างอื่น ที่มันอันนั้นอ่ะเออ มันก็เคยพูดให้ฟังไปแล้วแหละเออเฮียมัน เนี่ยคืออันนี้อันนี้เล่าให้ฟังบางคนบอกไอสัตว์มึงชวนลงคอร์สไม่ได้ชวนไอ้เหี้ยมันก็ ก็ไหนวะ เนี่ยมาขายกระเป๋ากระเป๋าแล้วขายดีมากเลยเออพอประมาณสัก เดือนไหนว่า เดือนมกรากุมภาก็เริ่มเริ่มเริ่มซาซาลงเออเริ่มซาซาลงเพราะว่าโบนัสมันมันหมดกันมั้งยังไม่รู้เออ แล้วเมษาก็ก็เลิกขายไปสักพักหนึ่งแล้วก็มาเปลี่ยนรูปแบบการขายก็เออก็ไปได้ดีขึ้นแล้วตอนนี้ของมันหมดก็ ก็แปลนแล้วกำไรมันก็น้อยด้วยเออ มันกำไรหลักสิบไงหลักสิบหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลิกขายเออเลิกขาย พอมาต้นปีปุ๊บมาต้นปีก็ลองจับสินค้าใหม่ดู คิดว่ามันจะขายไม่ได้แต่ก็ลองณวันต้นปีกับณตอนนี้บอกได้เลย ความรู้ที่มีในสินค้าเยอะขึ้นมาก อืมคือ คือผมกำลังจะบอกอย่างนี้ ถ้าเกิดท่านคิดจะจับสินค้าอะไรอ่ะท่านจริงจังกับมันยัง มีสินค้าอยู่บางอันนะผมเพิ่งขายต้นปีเออ ล้มลุกคลุกคลานมา แต่ก็จะลองดูไงว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจะ เขาเรียกว่าหัวดื้อหัวดื้อเป็นสินค้าที่การแข่งขันสูง แต่แม่งอยากจะเก็บข้อมูลไงเฮ้ยถ้าเกิดการแข่งขันสูง มันมีเหตุผลอะไรที่คนเขาจะซื้อเราอะไรอย่างเงี้ยก็หัวดื้อก็ลากมาเกือบปีก็โอเค ก็โอเคอยู่นะก็ได้ได้เรียนรู้อะไรถึงกำไรสินค้านี้ไม่ได้เยอะ แต่ก็ได้เรียนรู้เอาหลักการมันมาใช้เออเอาหลักการมันมาใช้ มันก็โอเคอยู่มันขี้ยังกว่าจับ เอาหลักการมันมาใช้ก็โอเคมากเลยเออ เนี่ย พอแล้วเนี่ยเนี่ยเริ่มลืมบอกลืมบอกผมจ้าง ผมจ้างแอดมินคนแรกปลายปลายเดือนเท่าไหร่วะปลายเดือนกรกฎาเออปลายเดือนกรกฎา แล้วก็จ้างแอดมินอีกคนนึงก็คือเพื่อนผม ประมาณกลางๆเดือนสิงหา แต่เดือนสิงหานั่นเขาเรียกว่าให้มัน โยนกิจการให้มันนะเออมึงตอบแชทแพ็คของทำให้กูทุกอย่าง กูมีหน้าที่แค่สั่งของเออแต่ถามว่าแบ่งมันยังไงแบ่ง แบ่งแบ่งเพื่อนมันสี่เปอร์เออสมมติผมขายได้ล้านนึงมันก็ได้สี่หมื่นไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นปะแค่แพ็คของตอบแชท ผมขายได้ล้านนึงก็ได้สี่หมื่น โอ้อีอีอีเดือนที่ขายได้ล้านเจ็ดนี่ก็ได้แบ่งเกือบแปดหมื่นแต่ก็แต่ก็ทำงานก็ยอมรับ ก็น่าจะหนักอยู่แหละโอ้โหแม่งแพ็คของต้องแพ็คเยอะอะไรเยอะแต่มันก็เออแต่มันก็เป็นตังค์กันเนาะเออ เนี่ยเออพอแอดมินคนที่สามปุ๊บเนี่ยแอดมินคนที่สามมันมีปัญหามากเลย รับมาเดือนกุมภามั้งออกมีนา รับมาเดือนกุมภาออกมีนาอันแรกคนแรกจริงจังแอดมินแอดมินแอดมินคนที่สาม ตำแหน่ง position สาม position สาม คนแรกจริงจังกับงานมากเกินไปเออเขาเขาขอออกเองเพราะว่าแบบเขาจริงจังมากเกินไป ประสาทแดกกับลูกค้า ส่วนคนที่สอง คนที่สอง ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบมากสักเท่าไหร่เออ ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบมากสักเท่าไหร่ อ่ะ มาต่อแม่งไม่ได้อ่ะจบสักทีเนี่ยแม่งมาอะไรกันนักกันหนาเนี่ยเออ มาคนที่คนที่ไหนคนที่คนที่สองแอดมินคนที่แอดมินตำแหน่งสาม คนที่สองไม่ค่อยมีความรับผิดชอบอะไรสักเท่าไหร่เออ แม่งแบบ คือเหมือนประมาณว่า กูจ้างมึงแล้วกูต้องมาตามเช็คตามเช็คแล้วก็ต้องมาตามที่ว่ามึงคีย์นะอะไรอย่างเงี้ย ทั้งทั้งที่แบบเอ้ยหน้าที่ตามเช็คคือจ้างมึงก็ต้องแบบเออถึงแม้มันจะเป็นเงินไม่มากใช่ปะแต่แม่งมันก็ตกลงมากันแล้วว่าเออถ้าเกิดมึงทำมากมึงก็ได้มากอะไรอย่างเงี้ย แบบ ต้องมาตามเช็คถึงขนาดที่ว่าแบบเอ้ยคนนี้คีย์ตกนะแล้วก็มาแคป คนนี้จากเพจนี้คีย์ตกคนนี้จากเพจเพจนี้คีย์ตกอะไรอย่างเงี้ยเออแม่งแบบ จนประสาทแดกอะเออจนประสาทแดกอะกูนี่แหละประสาทแดก เนี่ยดูดูดูไฟน้ำตกกูสวยปะ ฟิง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  จนกูประสาทแดกอะเออแบบต้องมานั่งคีย์แบบเอ้ยแค่แบบเอ้ยกูจะจ้างมึงมาทำไมวะอย่างเงี้ย กูคีย์เองไม่ดีกว่าหรอเออมันต้องมานั่งตามอะไรอย่างเงี้ย แล้วถึงตอนนั้นน่ะ ตอนแรกกูก็งงมากเลยนะ ช่วงที่ได้ร้อยออเดอร์สองร้อยออเดอร์เนี่ย คีย์ตกแทบไม่มีเลย ช่วงนั้นแค่ประมาณสามสิบสี่สิบออเดอร์นี่นะ แอดกูก็ลดจนลดจนจะปิดแอดจนจะปิดร้านอยู่แล้วมันก็ยังมีคีย์ตกคีย์นู่นคีย์นี่จนแบบ ปวดใจอะเออ ปวดใจจนตอนสุดท้ายกูก็จ้างแอดมินคนที่สามมากดดันเอ้ยไม่ได้ จ้างแอดมินอีกคนนึงมา จ้างแอดมินอีกคนนึงมามาทำ มาทำมาทำแทน คีย์ คีย์คีย์แทนคีย์ทับซ้อนเลยบอกว่าคีย์ไปเลยใครอันไหนยังไม่คีย์คีย์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายไอ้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 แอดมินโพสามคนสองลาออก ก็โพสาม position สามคนสามก็ทำ แต่ก็ โคคนสามเหรอ ความละเอียดก็ยังไม่ค่อยมีเออความละเอียดก็ยังไม่ค่อยมีแต่อาจจะเป็นเพราะเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ย ก็มีคีย์ตรงคีย์ตกบ้างแต่ก็หลังๆมาก็โอเค โอเคดีอยู่เออโอเคก็ปล่อย ก็ช่วงหลังๆมาก็ ที่จ้างแอดมินโพสามนะ เหลือแค่ไม่กี่ไม่กี่ออเดอร์อะวันนึงประมาณสามสิบสี่สิบอะไรประมาณเนี้ยเออ เพราะว่ายังไม่ได้เพิ่มแอดให้มันเลย เพราะว่าช่วงนี้ มาทำ new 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 style ใหม่ new style ใหม่ ก็คือเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยแม่ง ค่าแอดแพงขึ้นทุกวันนะ ค่าแอดแพงขึ้นทุกวัน หนึ่งค่าแอดแพงขึ้นทุกวันสอง เรา เรามาทำเองดีกว่าลดค่าแอดแล้วก็ลองมาทำเองเออ ทุกวันนี้ก็ทำเอง ทำเองคือก็แบ่งเป็นสองเป็นสองส่วนคือส่วนที่จ้างเขาก็ จ้างเขา เดือนที่แล้วก็เท่าไหร่วะสามแสน และสามแสนปะวะ ส่วนเดือนนี้ ไอ้ไอ้ที่ทำเองก็ก็ยอดพอๆกับจ้างเขาแซงไปแล้วแซงไปแล้ว แถมการขยงขยายอะไรก็ยังดีกว่าเออ ตอนนี้ปรับลายใหม่แล้วปรับลายใหม่แล้ว ก็คือก็จะมีไอ้ทีมทีมเก่าอะนะ ทีมเก่าก็จะมีเพื่อนผมกับแอดมิน แอดมินคนที่สามเออ ก็ไม่ใช่เออแอดมินคนที่สามแอดมินคนที่สองกับแอดมินคนที่สามอยู่กิจการเก่าเออ สัตว์หน้าไม่เบี้ยววะ อืม หน้าไม่เบี้ยววะไอ้เหี้ย เอ้ยหน้าเบี้ยวแล้ว แม่งถือว่าหน้านี้หล่อกว่าเนาะหน้าจริงแม่งเหี้ยอ้วนในสัตว์ แบบกูเริ่มมั่นใจในหน้านี้ ไหน ก็ พอไหนวะ แอดมิน ก็ไอทีมทีมแรกเออทีมแรกก็คือแอดมินคนที่สองกับคนที่สามคนที่สองก็คือเพื่อนกูแพทคนที่สามก็คือคนที่จ้างใหม่แม่งก็ทำไป แล้วผมก็สร้างอีกทีมนึงอีกทีมนึงซึ่งกูดูเอง ตอนแรกผมดูเองทุกอย่าง คุมเองทุกช่องทาง ทำเองไงกูงอน ขี้เกียจจ้างทำเอง ประหยัดประหยัดรายจ่ายทำเอง ทำทำไปเว้ยแล้วปรากฏว่าเออแม่งมัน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 ดีดีมากเลย ดีมากจนกูทำไม่ไหวกูก็ดึงแอดมิน เออตอนแรกไอ้ทีมเก่ามันมีแอดมินสามคนไอ้คนแรกกูยังไม่ได้ดึงมา อยู่กับกู แล้วพอตอนหลังโอ้โหแม่งกูทำไม่ไหวเฮ้ยมามามาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยดิ ก็ปรับ ปรับงานปรับอะไรมั่งกระจายรายได้กระจายรายได้ไอ้แย่แม่งเดี๋ยวเพื่อนกูมันจะรวยไปก่อน ก็มากระจายก็ให้ไอ้แอดมินมาช่วย งานอีกอีกทีมนึงอีกทีมนึงเออ อีกทีมนึงก็แบบเพิ่มเพิ่มค่าคงค่าคอมให้เออให้ตอบแชท อีกทีมนึงอะมันอีกทีมนึงที่ให้ค่าคอมได้เพราะว่ามัน แทบจะไม่ได้เสียค่าแอดเลยมันเป็นออร์แกนิกมันเป็นออร์แกนิกในหลายๆช่องทางที่ ลองลองทำ แล้วน้องเขาก็ทำได้ดีเออแทบไม่ต้องยุ่งอะไรเลย แล้วแล้วที่ ที่ชอบคือแบบอะไรวะแม่งตามจิกงานกูดิ ให้นับสต็อกกระโปรงนี่ตามกูมาสองอาทิตย์แล้วกูเพิ่งนับให้เมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยคือตามงานดีเออ คือตามงานดีในที่นี้คือกูไม่ได้ต้องตามงานนะเขาตามงานกูดีเออบางครั้งแบบเฮ้ยแม่งกูกูแพ็คของทั้งวันแพ็คของทั้งวันแล้วก็แบบ ทำงานทั้งวันมันก็เหนื่อยตอนดึกแม่งก็ไม่ได้มานับแม่งทวงกูทุกวัน นับสต็อกกระโปรงให้ยังนับให้ยังนับให้ยังอะไรอย่างเงี้ย ยัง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 เออเพิ่งนับไปเมื่อวานเออแม่งตามตามจิกกูดิ ก็ ก็กระจายงานกระจายงานมานี้แล้วเมื่อวานก็ปรับปรับเปลี่ยนแผนว่าเอ้ยเออเนี่ยได้ได้แผนในปีหน้าแล้ว ให้น้องเขามาช่วยตอบ ไลน์ แอดเออก็เพิ่มช่องทางการขายเป็น ไลน์ แอดอีกทางหนึ่ง ก็ตอบเยอะอยู่นะเออ ก็ตอนแรกอะ ไลน์ แอดกูตอบเองแล้วกูรู้สึกว่าแม่งโอ้โหเหี้ยตอบแม่งไม่ทัน ก็ให้น้องเขาช่วยตอบแล้วก็ช่วยคีย์อะไรอย่างเงี้ยกูก็หน้าที่แพ็ค ตอนนี้ก็จะอาจจะบอกแผนธุรกิจนะก็มีอยู่สองอัน ก็คือทีมแรก จ้างเพื่อนเหมือนเดิมมันได้สี่เปอร์แล้วก็มีน้องอีกคนนึง มาช่วยช่วยเป็นแอดมินเออเพื่อนกูก็เป็นแอดมินตอบบ้างตอบนั่นแหละเออ กูก็ไม่ได้ไปดูหรอก กูแบบไปดูคร่าวๆเออมันก็มันก็ตอบตอบอะเออ ส่วนทีมสอง ทีมแรกเพื่อนเพื่อนกูแพ็ค แอดมินอีกคนนึงเป็นคนหลักทำงานแปดโมงเช้าถึง มันมันมันเป็น overlap กันไงแอดมินคนแรกทำงานแปดโมงเช้าถึงประมาณสี่โมงห้าโมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนกูเลิกงานมามันก็มาดูต่อมามาเก็บเก็บงานแล้วก็มาแพ็คของอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เออมันวันหนึ่งก็มีมีทีมดูแลครบ ส่วนไอ้อันที่อันที่สองเหรอแอดมินทีมสองก็คือแอดมินกูตกูตอบตอนนี้แอดมินตอบ กูจ้างแอดมินร้อยเปอร์เซ็นต์และตอบ ตอบ ปิดการขายได้ให้หนึ่งจุดห้าเปอร์ เนี่ยนี่นี่คิดดูดิได้ล้านหนึ่งไม่ได้ตั้งหมื่นห้านะเว้ยถ้าเกิดขาย เออปิดการขายได้ห้าเปอร์เอ้ยไม่ได้หนึ่งจุดห้าเปอร์ เพราะว่าแบบแค่คุยบางอันมันปิดง่ายมันปิดง่ายส่วนมากมันปิดง่าย ปิดการขายบวกค่าคีย์อะไรเงี้ยถ้าคีย์อย่างเดียวออเดอร์ละสองบาทบางครั้งกูรับออเดอร์ลูกค้ามากูเอาปากกาจดแล้วก็ถ่ายรูปส่งอ่ะคีย์เอาไปคีย์ลงใน My Order ให้ด้วยอะไรประมาณเนี้ย ก็ประมาณนี้ในธุรกิจของอันที่ทำ ก็ คลิปนี้มันยาวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพูดเรื่อง new new trend new trend การขยายสองทีมยังไงมีแนวคิดอะไรยังไงใครอยากฟังก็พิมพ์ว่าอยากฟัง ใครไม่อยากฟังก็ไม่ต้องพิมพ์อะไรเอ่ยไม่ต้องมา dislike dislike ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาพูดถ้าเกิดกูไม่ลืมนะเออ มันมันน่าสนใจมากเลยนะคือการการทำอะไรที่เขาอื่นเขายังไม่ทำอ่ะเออเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟัง คลิปหน้าคลิปหน้ามันขยายอะไรได้อีกเยอะเลยเนี่ย ไม่ตันอ่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้ไอสัตว์แม่งยุงกัด สวัสดีในไฟสวยปะ ไฟปิ๊บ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  อ่ะเข้าเต็นท์นอนแล้ววะ อ่ะนอนเต็นท์ วันนี้ สร้างบ้านใหม่เนี่ย ยิงแอด นอนเต็นท์ ไหนวะทางเข้าอยู่ตรงไหนวะ อ้าวเฮียแม่ง วนมารอบนึงไม่มีทางเข้าอ๋ออยู่อยู่ตรงนี้ก็เข้าได้เข้าได้สองทางเว้ยเต็นท์ ไหนวะ อ๋อรูดซิปอยู่โอ้ ดูเต็นท์ดูเต็นท์ ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวยุงเข้า ว่าจะมานอนเล่น มันหมดอันนั้นก่อนไง หมดหนาวก่อนก็เลยไม่ได้นอนสวยป่ะเต็นท์ มีแทมโบลีนด้วยแม่ง อ่ะสำหรับอันนี้ก็ไว้เท่านี้ เฮ้ยไอ้ต้นนี้นึกว่าจะตายเว้ย ไอ้ต้นนี้นึกว่าจะตายเว้ยเฮ้ย ตอนแรกเลยนึกมันใบร่วงแม่งตกใจมากเลยไอ้เหี้ยแม่งต้นละตั้งสองพัน <laughs> ต้นอะไรวะจำปาวะจำปีจำปา ต้นละตั้งสองพันใบร่วงเขาบอกว่าอ๋อมันเป็นปกติมันผลัดใบเออมันจริงเว้ยเฮ้ย ตอนแรกใบร่วงตอนแรกใบมันเต็มต้นเลยนะแล้วมันก็ร่วงไว้กูเอาชิบหายแล้วสองพันกู หายไปแล้วแต่ไปถามช่างสวนเขาก็บอกอ๋อเนี่ยมันมันก็นั้น มันก็เดี๋ยวมันก็งอกเออก็เออก็จริงของเขาอะ เหมือนอีต้นนี้อีกต้นนี้ก็จะผลัดใบเนี่ย เนี่ย หรือผลัดใบหรือมึงตายวะเนี่ยไอ้ต้นเนี่ยมันดูเหี่ยวเหี่ยวอะ น่าจะผลัดใบแหละ เนี่ยเหี่ยวตอนแรกเนี่ยตอนแรกเป็นประมาณเนี้ยแล้วก็ร่วงหมดต้นเลยเออน่าจะผลัดใบแหละต้องคอยรดน้ำอืม เฮ้ยยังไม่ได้รดเลยเจอเมียด่าแน่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อยากฟังเรื่องอะไรต่อในคลิปหน้าเม้นมา